ชาวบ้านชาวโนนดินแดงเนี่ย ปีนี้มาร่วมกิจกรรมในการรำบวงสรวงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ no no ของจีอยู่นู่น อืมอ่ะซดอ่ะคนคนคน
จำนวนมากแต่องค์ปราสาทนั้นนะครับ ตอนนี้ก็
คนคนคน
ไม่มีทับหลังมา ก็เลยอยากจะขอ
คนคนคน
วิงวอนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
แซ่บ อร่อยเออคนคนอ่ะโกะโกะอ่ะเร็วอ่ะชดชดชด
ดำเนินการ นำทับหลัง กลับมาสู่
อ
โนนดินแดงหืรือ
มโอ้ยหก
องค์จำลองมาติดตั้งที่
อ่ะอ่ะซดซดพอแล้ว
เพื่อให้ชาวโนนดินแดงที่ศรัทธาได้มาสักการะและก็กราบไหว้กัน
เออซดซด อุ๊ยเฮีย
นี่แหละฮะเป็นอีกหนึ่ง เรียกว่าอะไรนะเป็นแบบว่าโบราณวัตถุ
ใช่ค่ะ
ที่ได้ได้ได้กลับมาประเทศไทย นี่นะครับก็คุยกับพี่ว่าจริงๆก็ยังมีเยอะมากนะ
ใช่
อย่างเมื่อก่อนที่เราเรียนกันก็รู้จักกับทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์
ซด
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีปราสาทหินเยอะมากที่ทับหลังไปอยู่ต่างประเทศ
อา
ครับ คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ต่างประเทศกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ทั่วโลกจับตาไปที่รัสเซียเมื่อมีข่าวว่านายอเล็กเซียนาวานีครับเป็นผู้นำฝ่ายค้านคนสำคัญซึ่งเป็นคู่ปรับของวลาดิเมียร์ปูตินมาแต่ไหนแต่ไรนะครับปรากฏว่าเสียชีวิตที่เรือนจำหลังจากที่ถูกคุมขังอยู่นะครับประเด็นนี้ถูกถกเถียงกันเยอะมากว่าเป็นการเสียชีวิตจากโรคประจำตัวหรือว่ารัสเซียทำให้เสียชีวิตเอง
อ่ะซดซดซดไม่ไม่ไม่ของใครของมัน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนายอเล็กเซียเสียชีวิตด้วยวัย
อ่ะซดซดซด
สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งก็ถือว่าอายุไม่ได้เยอะมากนักนะครับที่เรือนจำ ไอ เค สาม ในขั้วโลกเหนือครับ
อืมอ่ะที่อ้ำสิ
หรือเรียกว่าเป็นโพลาร์โวลเป็นหนึ่งในเรือนจำที่มีความเข้มงวดสูงสุดของรัสเซียผู้ต้องหาที่อยู่ในนั้นล้วนเป็นผู้ที่ก่อคดีอาชญากรรมร้ายแรงครับ
อ้ำ
หน่วยงานด้านเรือนจำออกแถลงว่านายนาวานีนั้นไม่สบายครับหลังจากออกไปเดินเล่นแล้วก็หมดสติไปเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ถูกเรียกให้เข้ามาช่วยเหลือทันทีแต่ว่านายนาวานีไม่ตอบสนอง
อ่ะ
นาวานีนั้นเป็นผู้นำฝ่ายค้านและคู่ปรับคนสำคัญของประธานาธิบดีปูตินนะครับถูกย้ายมาขังที่นี่เมื่อปลายปีที่แล้วหลังจากที่เขาถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา
อ่ะสิเอายังหลายแก้วแท้
สิบเก้า ปีในข้อหาต่างๆที่หลายฝ่ายมองว่ามีแรง
เอาเรือไปส่งโรงพยาบาล ปฏิบัติการช่วยเหลือนี้ค่ะประสบความสำเร็จด้วยดีแล้วก็ช่วยคนออกมาได้ แต่ข้อความเตือนนะคะ คนที่ลุยน้ำแข็งไปในสถานที่ต่างๆในอ่าวลิตเทิลเบย์บนน็อกให้อยู่ห่างจากจุดน้ำแข็งที่เป็นอันตรายและเปราะบางค่ะแน่นอนอย่างที่เห็นก็คือมันจะมีจุดที่แผ่นน้ำแข็งมันแตกได้ง่าย
อืม ครับ
ให้ระมัดระวัง